ค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่องยี่สิบตูมนะคะ ชัดเจนชัดเจน
ชัดเจนเลยเมื่อกี้บอส
มาก่อนมาก่อน
เร็ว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 โอ้โห คนดังอ่าฮะ
ยิ้มเลยยิ้มเลย
รู้แล้วรู้แล้ว
เออ
โอ้ย
มา
แล้วนะคะสุเทพนะคะ
มาส่งหัวใจให้สาวปานทันทีเลย
เฮ้ยไม่ได้เอาก่อนมันวาเลนไทน์ด้วย
ไม่มีรถไฟชนกันแล้วนะ
มันวาเลนไทน์ด้วยไม่ใช่วันธรรมดา
สุเทพสาวปานเต็มเต็มนะเมื่อกี้นี้ มันไม่มีรถไฟแล้วนะ
พี่น้องเอ้ยที่นอนหลับก็นอนมือแรกนี่นอน
ลูกโป่งช่วยหน่อย
สิบอกเอาอย่าโยอย่าอย่านอกเรื่องวันนี้วันนี้มันจบก่อน
เขินอีกแล้วเขินอีกแล้ว
แมน
โอ้ยไปตัดผมหล่อแล้วผลทำหล่อแล้วผลไปตัดหล่อแล้วทำหล่อแล้ว
สุเทพ
สุเทพสมหล่อแล้วภาษาภาษาอย่าไปถ่ายภาษา
เขาจะเป่าลูกโป่งนะสมมติว่าเป่าลูกโป่งเหรอ
โอ้โหเสริมหล่อแล้วนู่น
งานนี้สุเทพโดนลุม
ต้องเอาใส่แป้ง
แกก็ทะลึ่ง
ฟังป้าแต่พูดว่ารู้สึกไงบ้างป้าแต่ว่ารู้เรื่องใคร
ไปสุเทพดูลุงโอ้ยอะไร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 โอ้ย
โอ้ยเอาแป้งมาให้กันด้วยพี่โยไม่ได้เลย
บอกให้เอาแป้งมาให้
แป้งหอมหอม
โอ้ย
หอมมากหอม
หอมหมดเดี๋ยวเอาแบตเตอรี่ลงหมดเลย
อ่ะแล้วแล้วไม่มีลองลองไม่คันเหรออาบอาบน้ำใช่ไหม
เดี๋ยวไปถอดเสื้อเพราะว่ามันเข้าเสื้ออยู่แล้วแหละ
เข้า
หรือว่าจะโชว์พุง
ไม่เกลียดมันเหลือง
น่าเกลียด
อย่างนี้แหละสปริง
เออ
นี่อย่างที่การตัดผม
อืม
ครับเทปเสริมรอนะครับเสริมรอนะครับ ในวันแห่งความรักดีครับ
ลุงพันธุ์ไม่มีกับเขาสิท่า
ขอยืมตัวหน่อยเด้อหนึ่งวัน
นี่
โอ้สาวเจ้ยจะยืมตัวลุงพันธุ์
ได้เลย
ได้เลยลุงพันธุ์ว่าเอา
เอาเราไม่นึกไม่ฝันนี่นี่
ในวันนี้ไปก็
ลองหวีเราทำลองทรงแม่
เออลองทรง
ใครไม่มี
เป็นรองทรงใส่เบอร์
ไข่มดแดงเด้อวันนี้นะ
โอ้
จะมีความรักเราต้องเอาออกหน่อย ไว้หนวดไว้คอมจะหล่อตรงไหนเทพเอ้ย
เออเออ
เนี่ยเดี๋ยวนี่ผมจะทำให้ไตดูผมไปเรียนมา
อ้าว
วันนี้ไม่
มีอีกหนึ่งช่างครับเรียนมาเหมือนกัน
อ้าวนี่เดี๋ยวช่างโอ้ย
มันไม่ค่อยเข้า
มันเหม็นไม่ใช่เหรอพี่
แมน
อื้อหือทำ
ตามใจ
มีมีมีแปรงไหมมีแปรงไหม
ทำทำทำใจทำใจ
ตามใจช่างเหรอ
ทำใจชง
ตามใจ
ปกติมันก็จะมีเส้นทางบายพาสก็จากนี่ทะลุไปทางนู้น
ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้
ว่าเป็นทรงนะพี่นะ
โอ้เสร็จแน่เลย
ไปแล้ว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 
วินเทจเลยเอาวินเทจเลยเออ
ไม่ถ้าใส่รองแต่มันไม่มีปัญหา
ไม่ต้องใส่รองได้ไหมออกก่อนได้ไหม
เอาเขาเอานั่นเลยเหรอ
เอาเลย
ไม่ไม่กลัวผ้าใช่ไหม
ไม่กลัว
โอ้จะดีนะเพราะว่า
ถ้าลองมันจะนั่นกว่านะ
ฮะ
ลอง
เอาเลยเอาเลยเลยเออเอาเลย
เลย
มันจะดีนะ
เอาเอาปัดหน่อยปัด
เออ
เอาลงไหมอันนี้ก็ได้
ปัดจิปัดจิปัดมันไม่ค่อยเข้า คือเราผมเคยเคยเคยเรียนตัดมา
ตัวนี้ก็ได้เนี่ยแบบนี้นะ
เออ
มันจะดีนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ได้แล้วมันใหญ่ไปอันนี้มันจะเล็กอีกหน่อยนึง
แบบไม่ลองไม่ต้องใส่เบอร์นะครับคันนี้
ใช่ครับพี่รอง
นี่ไง
พี่ก็เพิ่งจะซื้อมาใหม่เหมือนกันเดี๋ยวดูก่อน
โอ้ยไปทำไมเนาะ
ไม่คนเรียกเขาเขิน
ผ่านร้อนผ่าน
เอาเอาไปเลยนะ เอาไปเลยไม่ต้องเอานะนะ
ฮะ
เอาละ
ไม่ออกเนี่ย
ไม่ออกอยู่แล้วเสื้อเจ้าอะเสร็จเลย
เนาะ
โอ๊ย
สะบัด
ไม่ออกเลยนี่
ไม่ออกก็ถึงบอกว่าถอดเสื้อไหมไม่งั้นจะโชว์พุงอะเจ้าอะ
เฮ้ย อันนี้คมดี
อันนั้นอันนั้น
อันนั้นมันลอง
ตัวใหญ่
อันนั้นมันลองเบอร์
ใช่ มันก็เลยนั่น
มันคือเหมือนลายสก๊อตเทปอ่ะเนี่ย
โอ้
พี่เทพยายเย็นๆไว้นะพี่
เนี่ยผมจะได้เสื้อเนี่ย เดี๋ยวเราจะทำไงมันออกอ่ะ
สะบัดสะบัดก็ออกแล้ว เอาเอาแป้งใส่แล้วสะบัดสะบัด
เอาแป้งแล้วสะบัด
เอาแป้งใส่แล้วสะบัดสะบัดมันจะออกเอง
ส่งนักเรียนบอกอัน
โอ้ยอันขานี่ก็ลูกลูกเดียวเลยเนาะ
โอ้
โอ้
เดี๋ยว
เฮ้ยคุณนาที
โอ้ย
ของหวยบอก
จ้างนายลุงพันธุ์อยากตัดไม่หาดไป
เออ
ลายนะ
ที่เรา
ไม่งั้นมันจะเหนียว
เออ
อยากให้ลูกต้องมานั่ง
ป้ารองทรงเลย
ใครเนาะไอ้
เสียให้ดู
เพราะว่าผมยาวไงเห็นผม
โอ้ไปแล้วขึ้นเขา
โอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วบอสจัดเต็ม
แล้ว
โอ้ยเหมือนเด็กอายุสิบสิบแปดสิบห้าเลยอ่ะ
เหมือนเด็กไอใช่ใช่เด็กชายสุเทพ
มสามเลยพี่เหมือนมสามเลย
โอ้เริ่ม
บอสจัดให้แล้ว
เรากลับมาแล้ว
ผมเริ่มจะเกลี้ยงแล้ว
อืมโอ้ยบ่อเรือปั่นลานมันแล้วบ้าน
อ่ะโกนหนวดด้วย
ไปแล้ว
งานนี้โกนหนวดด้วยนะ
อะไรบอสโอ้โห ทั้งตัดทั้งข
ไปแล้ว
ไปแล้ว
นี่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 
ไม่ไม่ไม่อันนี้เปิดข้างอันนี้เปิดข้าง
เออ
คือมันเป็นทรงลง
โอ้เจ๋วเจ๋ว
ลองทรง
ทรงนี้ละทรงนี้ละพี่ทรงนี้ละเหมาะแล้ว
โอ้
ไม่ไม่เฉยเฉย
นี่นี่
สุเทพบอกว่าทรงไหนก็ไม่เป็นไรพี่เพราะใจผมอยู่กับอีกหนึ่งคนไปแล้ว
อย่าบอกใครเชียว
ทรงเออ
คำก่อนเขาแต่
ไม่คือเปิดค้าง
เจ๋ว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 
ทั้งวัน
มาตรฐาน
ลืมแล้วนาทีเนาะ
โอ้ไม่นึกไม่ฝันว่า
อุ้ยแม่สวัสดีค่ะ
สุดยอดนะนี่
ำสวัสดีจ้า แม่นกมาแล้ว
เอาตรงตรงเทพ
ฮะ
ตัดมั่ง
นี่ค่ะ
สวัสดีจ้ะ
แม่แม่
เอาเอาเอาแบบนี้เลย
เออ
ดีแชร์
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เจ๋วเจ๋ว
นี่เขิน
นี่ฝีมือ
เขินใคร
เจอคู่แล้ว
เจอคู่แล้วทางหน่อย
นี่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 คู่
ถ้าหัวใจเต้นแรงเนี่ยใช่เลยวิ่งแล้ว
เออ
มีครั้งเดียว
เออ มีครั้งเดียวเนาะ
ใจเต้นแรงไหม
แม่นกขาวแม่นกขาว
หน้าแดง
น่าเชื่อเลยค่ะหายไข้เลยบอกงั้น
หายไข้เลย
คนมีคู่ไม่รู้หรอก
ไม่ต้องบอกคนไม่มีคู่
เออ ต้องส่งงี้สุเทพรอ
อ่ะ
เออนี่นะ
นี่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 
แม่นกสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ
ทรงไหนก็หล่อสุเทพถ้าสาว
ยังไม่มาบอก
ทุกทรง
อ่ะเธอ
ทุกทรง
รถครับ
เนาะ
น้องโยน้องโยดูลูกด้วยครับ ลูกหลับรถครับ
เอาแล้ว
มาให้กำลังใจข้าง
นะคะก็ฝากติดตาม
นี่ให้กำลังใจข้างๆนี่
ปกติจะไม่ค่อยวนนะวันนี้ผิดปกติไปป่ะไม่ไม่ได้วนซ้ายวนขวาจังเลย
ก็จะดูนี่เนาะ
โอ้เป็นห่วง เป็นห่วงกูเดี๋ยวเดี๋ยวไม่หล่อ
เออ
ดีใจกับ
เอออันนี้อันนี้ก็แซวคู่
นะมีคู่แล้ว
เออเริ่มหล่อแล้วเริ่มหล่อแล้วพี่วัน
นะ
โอเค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 
ไม่หุบเลย
ใจอะไรนะ ใจใจ
ๆก็ถ้าเป็นพีสุเทพก็น่าดีใจอยู่เพราะว่าซ้ายก็ขวาขวาก็ใช่
ส่วนทางนู้นอิจฉา
ทางนู้นอิจฉา
แม่นกขนมจีนอร่อย
เออ
ขนมจีนอร่อยมาก
มีแต่สาวๆทั้งนั้นเลย
รู้สึก
ยายไทยบ้านเข้าไปสีแดงน่ะ
สำคัญเลยนะนี่
เราขอถอยนะ FC
มาข้างหน้า
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
พี่ปานพี่ปาน
นี่ดูลูกหน่อย
ซ้ายก่อนนะครับพอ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 ไม่ไม่เอาไปหน่อยพอพอหัวใจจะได้ตรงกลาง
เอากวนเข้าไปพี่น้องกวนเข้าไปกวนเข้าไป
ร้อยเลยดิ
โอ้โอ้สุเทพเวลานั่งให้ระวังข้างหลังนะ เพราะว่ามดมันมากับความหวานมันจะมากัดข้างหลัง
เออเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วสาวปานเอาแล้ว คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ